นี่ครับอยู่ที่ร้านขนมบ้านคุณออนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นร้านขนมเล็กๆนะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อนี่คือพี่ออนหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นคนร่อนพิบูลโดยกำเนิด
ใช่ค่ะ เป็นคนที่นี่เลยเป็นคนเสาธงนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่นครศรีมาตั้งแต่เกิดนะ
ค่ะ
อันนี้เราเปิดร้านขนมนี่เป็นขนมประเภทไหนครับส่วนใหญ่
เป็นเบเกอรี่ค่ะ
เราทำเอง
ทำเองทุกอย่างค่ะที่นี่
อ๋อทำเองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อรับประกันความอร่อยได้ทำเอง
<laughs> ทำเองทุกอย่างค่ะ
อืม
เลือกวัตถุดิบอย่างดี
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะตัวอย่างอันนี้เป็นขนมอะไรครับน้อง
ค่ะ อันนี้เปี๊ยะถั่วเอ่อเปี๊ยะลาวาไข่เค็มค่ะ อันนี้จะขายดีที่ร้าน
อ๋อขายขนมเปี๊ยะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ขนมเปี๊ยะถูกแล้วยังพี่
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเปี๊ยะเปี๊ยะลาวาไข่เค็มค่ะ
เพราะว่าไม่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 ค่อยเจอเปี๊ยะแบบนี้นี่ครับไอ้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเปี๊ยะอันนี้เปี๊ยะถั่วไข่เค็มอบควันเทียน
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะขายดีที่ร้านเอ่อจะเป็นแป้งนิ่มนะคะ
อ๋อของเราก็ยังนี่
ค่ะส่วนอันนี้ เป็นเปี๊ยะโบราณค่ะ
อันนี้ด้วย อ๋อนี่ครับ
เอ่ออันนี้จะใส่ฟักเชื่อมแล้วก็ใส่เอ่อเป็นเปี๊ยะถั่วใส่ฟักเชื่อมแล้วก็ใส่เอ่อพริกไทยดำจ้ะ
อ๋อสามสิบห้าเอง
ค่ะสามสิบห้าบาทราคาไม่แพง
โอ้ขายถูกนะครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สามสิบห้าค่ะ
โอ้สามารถนี่ครับ
สามกล่องร้อย
ก็คืออันนี้มีสองประเภทนะสามกล่องร้อยนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไรขนม
เป็นขนมปังค่ะ
อ๋อปังแพ
ขนมปังค่ะ
หลากไส้
อันนี้จะเป็นเอ่อ
ครับ
ขนมปังที่นี่จะเป็นนิ่มๆนะคะ
อ๋อนิ่ม
ค่ะอร่อยจะขายดี อันนี้จะเป็นไก่หยองพริกเผาค่ะ
ๆอ๋อ นี่ร้านที่เขาก็ค่าคนละครึ่งด้วยนะ
เข้าค่ะเข้าใช้ได้
ใครใช้ไม่ใช้ไม่ทันนี่มาแวะมาซื้อได้
ค่ะ
ร้านปีใหม่หยุดไหมพี่
ไม่หยุดค่ะปีใหม่ออเดอร์
อ๋อ สามเอ็ดนี้ก็เปิด
เปิดค่ะ
สามสิบเปิด
สามสิบสามเอ็ดหนึ่งยังเปิดค่ะ
อ๋อวันที่สองก็เปิดไหม
เปิดค่ะเปิดก็มีพวกเค้กในตู้ก็มีด้วย
โอ้ ก็ เผื่อเผื่อเคยจะซื้อขนมไปกินกันปีใหม่เนาะหรือว่าเป็นของขวัญให้เพื่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ก็เป็นเค้กไอ้ที่ขายดีที่นี่ก็มีพวกเค้กไข่ไต้หวัน
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ แล้วมีเค้กมะพร้าว เค้กฝอยทองค่ะบราวนี่
อ๋อนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราดูตัวอย่างคลิปมาแป๊บนึง
ได้ค่ะได้
อ๋อหกสิบห้าเองพี่
หกสิบห้าบาทจ้ะ
อ๋อส่วนใหญ่
นี่ค่ะ
นี่ครับ เค้กมะพร้าว
ค่ะ
โอ้ อันนี้ใบเตยหรือเปล่า
อันนี้เป็นฝอยฝอยทองหยกค่ะ
อ๋อฝอยทองนี่ครับ
ฝอยทองหยก
พี่พี่ควบคุมทำเองหมดเลยนะ
ทุกอย่างทำเองเค้กไม่ไม่ได้รับขนมที่ไหนค่ะทำเองรับทำเค้กวันเกิด
อ๋อ อันนี้คือเราเรียนทางด้านการทำขนมมาหรือเปล่าครับ
เอ่อตอนแรกไม่ได้เรียนตอนแรกสนใจก่อนค่ะ
อ๋อครับ
สนใจแล้วก็ไปโรงเรียน
อ๋อ
ไปโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
ก็เลยชอบด้วยนะแล้วก็เปิดเป็นร้าน
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับโอ้เยอะแยะครับ
เค้ก
เอออันนี้สามสิบบาทเองพี่
สามสิบครับ
อ๋อครับก็ ตอนแรกนึกว่าราคาแบบร้อยขึ้น
ไม่ไม่ไม่
แต่ละกล่องนี้พอเข้ามาแล้วราคาถูกนะ
ไม่ไม่แพงค่ะ
แล้วก็ดูดูสะอาดมีคุณภาพนี่ครับ อันนี้ขนมเค้กเหมือนกัน
อันนั้นเป็นอันนี้เป็นเอ่อธัญพืชค่ะ
อ๋อนี่ครับ
เป็นขนมปังธัญพืช
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็สี่สิบห้าบาทเอง
แล้ว อ๋อ แล้วเรานี่ก็รับทำแบบตามสั่งด้วยไหมพี่
ค่ะ รับออเดอร์ด้วยค่ะที่รับทำแบบเป็นไอเป็นขนมปังอย่างนั้นก็มี
อ๋อ อ๋อแบบใครจะนำไปขายต่อนะเผื่อแม่ค้าไปขายตามพวก
ค่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้รอ
พวกร้านกาแฟร้านอะไรนะ
ค่ะอันนี้รอเอาไปส่งลูกค้าค่ะ
โอ้ครับนี่
เป็นขนมปัง เนี่ยค่ะ
นี่ครับโอ้
อันนี้ทำใหม่ๆเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้า
โอ้
เขาเอาไปทำขายต่อ
มี มีมีเบอร์สายตรงของร้านไม่ถ่ายไว้แล้วจะบอกด้วยเสียงหน่อยมันจะไม่ดีพี่
อ๋อไอพี่ออนบอกเหรอคะเอ่อศูนย์เก้าสี่
เบอร์ อ่าใช่ใช่ ศูนย์เก้าสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่เก้าหกสาม
สี่เก้าหกสาม
ครับ
ก็สามารถโทรมาสั่งหรือว่าสอบถามเมนูได้นะเพราะว่าขนมทำเยอะ
ได้ ค่ะ
ก็ แต่แต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันไม่เมนู
ก็ บางวันก็
ครับ
จะแต่พื้นฐานก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ก็จะมีหลากหลาย
อ๋อ เราก็อาจจะมีปรับปรุงเพิ่มมาบ้างเนาะอนาคต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เผื่อได้สูตรใหม่ๆมา
บางอย่างก็หมดไปแล้วแต่บางอย่างก็
อ๋อ อันนี้ที่แช่ตู้เย็นนี่สมมติถ้าใครซื้อซื้อไปนี่คือต้องนำไปแช่ต่อเลยใช่ไหมถ้ากินไม่หมด
อ่า ใช่ค่ะบางอย่างก็เอ่อเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเค้กไข่ไต้หวันเนี่ยเขาอยู่ข้างนอกไม่ได้
อืม อ๋อแต่
ได้ไม่นานก็คือต้องแช่ตู้เย็น
อ๋อแต่ดูแล้วน่าน่าอร่อยกินทีเดียวน่าจะหมด
ค่ะ ค่ะ <laughs> แป้งจะแป้งแป้งจะนุ่ม
ใช่ใช่เหมาะสำหรับกินทีเดียวหมดนะดูแล้วด้วยขนาดกล่องที่ไม่ใหญ่มากเกินไป
ค่ะค่ะ จ้า
นี่ครับ
ไม่แพงที่นี่
อ๋อส่วนพวกนี้ก็สามารถไว้ได้สามสี่วันได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ครับขนมเปี๊ยะ
ค่ะคือมันเราไม่ได้ใส่สาร
อืม หลังๆนี่ขนมเปี๊ยะผมก็ชอบกินลูกเล็กๆแบบนี้นะลูกใหญ่มันต้องไปผ่าไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ครับ เหมาะกับ ครับน่าทานหลายอย่างครับขนมร้าน นี่ครับก็เรายังเปิดถึงช่วงปีใหม่นะ
ค่ะเปิด
ขอชื่อร้านอีกครั้งหนึ่งพี่ร้าน
ร้านขนมบ้านคุณออนค่ะ
ขนมบ้านคุณออนอำเภอร่อนพิบูลย์
ค่ะอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดเสาธง
อ๋อฝั่งขาออกจากนครนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นขึ้นสุราษฎร์ไป
ค่ะไปร่อนพิบูลไปทุ่งสงค่ะ
ไปร่อนทุ่งสง นี่ครับก็แวะมาอุดหนุนกันได้ครับร้านพี่ออนแม่ค้าทำเองหมด
<laughs> ค่ะทำเองค่ะ
อ๋อร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงเลยครับ
เอ่อแปดแปดโมงจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
แปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
โอเคครับอ่าขอบคุณมากครับที่พาแนะนำพวกเมนูขนม
ค่ะ
แล้วก็เมนูขนมก็เรียกนี่เป็นขนมเปี๊ยะนะขนมปัง
เปี๊ยะเค้กขนมปังค่ะ
ส่วนแม่ค้าคนไหนที่เปิดร้านกาแฟหรือว่าร้านขายขนม จะสนใจก็โทรมาคุยกันได้
ค่ะ
ตามเบอร์ที่พี่บอกไว้นะเผื่อจะรับไปส่ง
ค่ะอันนี้ก็ส่ง ส่งในเซ็นทรัลอะไรเงี้ยก็ก็มีส่งอยู่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
นี่วางตามห้างได้สบายเลยน่าอร่อย
ค่ะ
นี่ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ